คนบางคนออกล่าตามหาความฝันบนโลกอันกว้างใหญ่ คนบางคนตามหาโอกาส มุ่งหารางวัลมากมาย คนบางคนตามหาความหมายของความรัก หวังที่จะมีรักที่สวยงาม ใครหลายคนเฝ้ารอสักวันจะมีชีวิตสมบูรณ์ สู่จุดหมายเริ่มเดินตามเสียงข้างใน มุ่งไปบนทางเพื่อค้นหา สู่เป้าหมายขอท้าทายโชคชะตา ไม่ยอมจำนนใดๆ ปลายเส้นทางอาจโรยด้วยกลีบดอกไม้สดสวยคอยโอบอุ้มจิตใจ หรืออาจไม่มีแสงไฟที่ปลายทางไม่มีแม้ความฝัน ที่รอ
เออ นี่พวกเธอ ตอนนี้น่ะแวร์อัมหายไปนานแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนน่ะ แต่ปกติทุกเช้าเขาจะมาแบ่งภารกิจนะ แต่นี่เขาหายไปเลยอะ
พี่ว่านะ ไอด้า ยัยเวลี่มันต้องมีอะไรซักอย่างที่ปิดบังเราไว้แน่ๆ
ไม่รู้ แต่ฉันว่าหมอนั่นต้องวางแผนอะไรไม่ดีแน่
นั่นน่ะสิ เขาอาจจะวางแผนไม่ดีกับฉันไว้ก็ได้ ตอนนี้ฉันเริ่มใจคอไม่ดีเลยอะ
นั่นน่ะสิไอด้า คิดในแง่บวกไว้
นี้เธอคิดดี ๆ ไว้ก่อน ไม่ได้มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ คนครับ ตอนนี้เวลัมได้หายตัวไป เดี๋ยวผมจะแบ่งกิจกรรมแทนเขาเองนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านของเวลัมแล้ว ไปสำรวจกันเถอะ
แน่ใจนะว่าแอร์อัมอยู่ที่นี่อ่ะทำไมไม่เห็นจะมีวี่แววของแวร์อัมเลยอ่ะ เออหอมเตยแต่จะว่าไปนะฉันว่าแวร์อัมลำอุ๊ย ฮะ เดี๋ยวนี่มัน เวทมนต์คาถาลับของแวร์อัมนี่ เขาเก็บไว้ทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไงเขาฝากถึงฉันด้วย อย่าเพิ่งเปิดอ่านจนกว่าจะถึงเวลาเหรอ เฮ้ยมันจะเป็นอะไรอ่ะคาถานี้มันดูแปลกๆด้วยนะ เออ นั่นน่ะสิหอมเตยทำไมแวร์อัมถึงไม่ให้เราเปิดอ่านก่อนแล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะฉันอยากรู้มากเลยอ่ะแต่ก็คงต้องทำตามนั้นอ่ะฉันยังไม่อยากตายนะ โอเคตอนนี้ฉันเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วงั้นฉันว่าเดี๋ยวเราไปตามหาอีเพิ่มอีกไหมล่ะ
นั่นน่ะสิทำไมแวลัมถึงไม่ให้อ่านจนกว่าจะถึงเวลา
แต่ฉันว่ามันไม่แน่นะ ไม่แน่แวร์อัมอาจต้องการความช่วยเหลืออยู่ก็ได้หลังจากที่เขาหายตัวไปไม่แน่เขาอาจจะโดนคนร้ายไม่ดีหรือคนไม่ดีจับตัวไปก็ได้นะ
ไอด้า ตอนนี้ทุกคนไปหาเวลัมมาแล้วนะ แต่ไม่เจอเลย
อ้าว พี่เอกมาพอดีเลย อร่อยเหมือนกันนะ แต่ปกติเรากินข้าวมันไก่ไม่ใช่หรอ
ไม่ นี่ไม่ใช่กับข้าวของเราแต่มันมาจากบ้านของไวนัม
เมื่อไหร่ไอด้ากับพี่เอกจะมาเนี่ย เอ่ม อ๋อ รู้แล้ว ปล่อยให้พวกเขามีความสุขดีกว่าไปนอนละ